มีนาคมราศีพฤษภการงานเป็นอย่างไรบ้างตลอดทั้งเดือนนะคะ เดี๋ยวดูไพ่กัน ไพ่บทสรุปได้ไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่ที่คุมไว้ห้าไม้เท้า เพราะฉะนั้นเนี่ยการงานของราศีพฤษภนะ เดือนมีนาคมเรื่อยๆค่ะ สามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ อาจจะรู้สึกว่ามีความขัดแย้งอยู่บ้างนะ เกี่ยวกับเรื่องของงานความขัดแย้งเยอะนิดนึงนะราศีพฤษภในเดือนมีนาคม แต่ว่าสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ คุณรู้สึกเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันพังทลาย คุณรู้สึกดาว คุณรู้สึกว่าการงานไม่ประสบความสำเร็จตามที่คุณคิด แต่จริงๆแล้วมันไปได้นะ เพราะว่ามันมีสี่ไม้เท้า เพียงแต่ว่าความขัดแย้งนี่แหละที่ทำให้คุณรู้สึกแย่ คุณอยากพักงานอยากหยุดทำงานนี้เลย เออ แต่คุณโชคดีอยู่อย่างหนึ่งคุณมีหลายโปรเจกต์หลายโครงการ มีหลายช่องทางในการหาเงินนะ แล้วมันจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งที่คุณรู้สึกว่าโอ้ยโครงการนี้งานนี้อยากหยุดจังเลยนะคะ แต่จริงๆไม่ต้องเป็นห่วงนะราศีพฤษภเพราะโดยรวมแล้วคุณยังสามารถประสบความสำเร็จได้อยู่เพราะมีไพ่สี่ไม้เท้าเป็นบทสรุปก็